อันนี้ผีอะไรคะ
ไม่รู้
ดูผีทางนั้นเลยเนี่ย
มีแต่ผีทั้งนั้นเลย
ดูมีแต่ผีทางนั้นเลยเนี่ย
พี่ เนี่ย
อะไรคะผีจุ๊บจุ๊บ
ผีหนึ่ง
นะครับ
โอ้ยผีมาลอยกระทงชอบไหมคะ
เดี๋ยวมาม่าร้องให้ไหม
ให้ของเล่นเก่งๆนะเอาปัดไปเลย เออ นั่นแหละ
ระวังอย่า
<laughs> อย่าโดนเทียนนะ
เทียนดับ
โอเค
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะโลกของเจ้าของนะคะ
ไปไหนคะเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ย
ไปลอยกระทงแล้วก็ไปหาเพื่อนก่อนไหม
เหรอ
ไปหาเพื่อนก่อนไหมคะ
โอเค ไปลอยกระทงที่ไหน วัดชัย
ว่าใช่ค่ะ
วัดชัยฉิมพีใช่ไหม
ลอยกระทง
ไปเล่นงานวัดด้วยใช่ไหม
ใช่
เนื่องจากวัน HOLLOWEEN ตรงกับ วันลอยกระทงใช่ไหม เราเลยเอาสองอันรวมกันเลยนะมันเลยเป็นอย่างนี้ <laughs> มีผีไหมมีผีไหมมีแก๊งผีไหม
มีเลย
ไหนพาไปดูหน่อยไปดูแก๊งผีหน่อย
นี่ไงแก๊งผี
เหรอเอาแล้วผีอะไรเนี่ยคะ
แม่นะ อะไร
<laughs> มีผีอะไรอีกไปดูอีก หุย มีเด็กเล่นชิงช้าด้วย เด็กที่ไหนมาเล่นชิงช้ามืดๆอย่างนี้เนี่ยไหนดูหน้าหน่อยสิ เฮ้ยนี่มันผีนี่หว่าเนี่ย นี่มันผีนี่หว่า
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง วันลงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
แฮ่ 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 เอาไปไหนกันคะ
ไปวัดเชีย
ไปทำอะไรอะคะ
ลอยกระทง
แล้วกระทงมันคืออะไรลอยกระทงคืออะไรอะ
กระทงก็คือเป็นใหญ่ๆแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็ไปลอยกระทง
นะครับ 40 บาทนะฮะ
เลือกกระทงค่ะ
40 บาท
มาจ่ายตังค์แล้วเลือกเลยอันนี้เหรอ
40 บาท 40 บาทนะครับ
เฮ้ยเหมือน
ตรงนี้ฝ่ายผลิตผมเริ่ม จะผลิตไม่ทันซึ่งต้องขอขอบคุณนะฮะทางกลุ่มแม่บ้านนะฮะชุมชนเขตภาษีเจริญของเรา 54 ชุมชนนะฮะจากพี่น้องชาวชุมชนเขตตลิ่งชันนะครับได้ร่วมกันนะฮะในการสืบสานประเพณีและก็ร่วมกับท่านสสสุภาพรของเรานะฮะในการนำกระทงนะครับมาจำหน่ายให้กับพี่ ว่าพออธิษฐานใส่ตู้แล้ว บุญก็สำเร็จแล้วโยมเลือกได้
อ่ะได้เวลาอะไรแล้วคะ
ในเวลาลอยไง
ลอยกระทงแล้วใช่ไหมต้องอวยพรต้องอธิษฐานก่อนนะ
ใช่ต้องอธิษฐานก่อนเลย
อธิษฐาน อธิษฐานก่อนเลยเดี๋ยวเราไปลอยอธิษฐานขอให้ของอะไรนะเรียนเก่งๆ
ขอให้เรียนเก่งๆไม่อมข้าว
ไม่อมค่ะ <laughs> เตรียมตัวไปลอยแล้วเตรียมตัวมินี่ลอยยัง ให้ของเรียนเก่งๆนะเอาปัดไปเลยเออนั่นแหละ
ระวัง
<laughs> อย่าโดนเทียนนะโอเค
เดี๋ยวเทียนดับ
bye bye ด้วย bye bye ด้วย
ถ้ามันโดนเทียนอ่ะ
ก็ดับสิ ไหนของอันนี้ใช่ไหมของอันนี้ใช่ไหม
นั่นนะ
จับเลย
เสร็จแล้ว
อธิษฐานอะไรมั่ง
ก็ให้กินเก่งๆแล้วก็ให้คืนง่าย
อะไรอีก <laughs> ต่อไปจะไปหาอะไรกินเลยใช่ไหม กินอะไรดีกินอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ลอยเสร็จยังคะอธิษฐานว่าอะไรคะ
ยังไม่ได้อธิษฐาน
เอ้า ลอยเสร็จยังคะ อธิษฐานว่าอะไรคะ
<laughs>
อธิษลอยเสร็จยังคะ อธิษฐานว่าอะไรอธิษฐานว่าอะไร
อธิษฐานว่าอะไรไม่รู้ น่าจะไปเช็คติม
ของกินอะไรอ่ะ ไหนชี้หน่อยไหนกินลูกไหน อ๋อแล้วหนูกินไหน โอ้โห พี่วิวกินอันไหน อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
อร่อยไหม ยังไม่ได้กินเลยไหนไหนกินเร็วๆรีวิวให้ดูหน่อยเร็ว อันนี้มาจากช่องอะไรนะคะ
You and the gang
<laughs>
อันนี้โลกของ
อะไรอร่อยผีเขากินไอติมได้ด้วยเหรอผีเขากินไอติมได้เหรอ ได้ <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหม <laughs> เฮ้ยผีตัวนี้ได้ไอติมแล้วเหรอผีตัวเนี้ยอร่อยไหมคะอร่อยไหม โอ้โหอร่อยไหมของรสอะไรไหนตักให้ดูหน่อยรสอะไรรสอะไร โอ้โห โอ้โหอร่อยกว่าข้าวป๊าทำเปล่า <laughs> อร่อยไหมคะรสอะไรแกกินรสอะไรอ่ะ
ก็ได้
รอกินให้ดูหน่อยกินให้ดูหน่อยโอ้โห อ่ะกินพร้อมกันเลยโอ้โหอร่อยไหมคะ จับมือ มองน้ำน้องด้วยเหรอ
เราจะไปขึ้นรถ
คลิปนี้จบแล้วใช่ไหม
เพราะว่า
ไปไหนมามั่งไปทำอะไรมามั่ง
ไปวัดค่ะ
ไปลอยกระทงใช่ไหม
ไปลอยกระทงแล้วก็ไปลอยกระทงแล้วก็ไปกินไอติมมา
เหรอถ้าชอบคลิปนี้
แล้วก็ไปซื้อน้ำกินอะไรพอ
เหรอโอเคถ้า
อย่าชอบคนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โลกของเจ้าของด้วยนะคะ
ผีที่หนึ่งไปแล้วบ๊ายบายรอผี
บ๊ายบาย
เดี๋ยวของบ๊ายบายยัง